ยาก ถามว่าแก่ยากเพราะอะไร เพราะว่าเหมือนเป็นการซ่อมผิว ซ่อมผิวเนี่ยก็คือว่าร่างกายจะเสื่อมเสื่อมช้าลงอะไรอย่างเงี้ย คือแก่ยาก สร้างพระคือสร้างคนเดียวหรือว่าร่วมบุญกัน ร่วมบุญกัน ไม่จำเป็นต้องสร้างคนเดียว เพราะว่าการร่วมบุญกันก็หมายถึงว่าเราเนี่ย <coughs> มีจริตในการศรัทธาพระพุทธเจ้า เขาบอกว่าเขาบอกว่าเป็นการฉลองมหามหาเป็นการฉลองฉลองมหาศรัทธาประชาชนนะหนูสร้างคนเดียว สร้างคนเดียวก็โมทนาสาธุด้วย แต่พระสี่ศอกนี่ส่วนใหญ่จะแสนหนึ่งนะ เท่าที่พอรู้นะ ราคาประมาณแสนหนึ่ง เพราะว่าจะองค์ใหญ่มากเลยสี่ศอกนี่ ใหญ่อะใหญ่มากๆเลย
ก็ถ้าทำร่วมกับคนอื่นจะได้มีมิตรด้วยไง
คือถ้าทำร่วมคนอื่นจะได้บริวารไง เขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ย ได้เห็นเขาได้ยินเขาสร้างพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกแล้วเราเข้าร่วมอ่ะร่วมนะ ก็ถือว่าถือว่าเราจะมีมิตรมิตรสหายนะ ใช่ครับเป็นแสนใช่ถูกต้อง ถ้าสี่ศอกนะเออเป็นแสน เพราะว่าใช้ทองคำแท้ในการแปะแล้วในการหล่อเนี่ยต้องสร้างด้วยกำลังใจคนก็คือต้องพาคนมามาหิ้วปูนอะไรเงี้ยแล้วเอาทองคำแท้ เกินสี่ศอกได้ไหมได้ ถ้าเกินสี่ศอกจะได้บารมีใหญ่เป็นอัปปมาโน คือเขาบอกว่า
แต่ถ้าทำคนเดียวจะไม่มี
ยิ่ง ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ย ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยจะจะยิ่งอะไรนะ ยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งได้อานิสงส์มากเท่านั้น จริงๆอ่ะเขาไม่ได้กำหนดว่าจะสร้างคนเดียวหรือสร้างกี่คนหรอก เรารู้ข่าวเนี่ยแล้วเราไปร่วมเนี่ยมันก็ได้บารมีหมดแหละ ถ้าพูดจริงๆ เพราะว่าเป็นการปิดกั้นทางลงนรก ถ้าใครบอกว่าสร้างพระชำระหนี้สงฆ์สี่ศอกเราสร้างเพื่ออะไร เขาบอกว่าเอาเงินไปกองใช่ไหมผมขอบอกไว้อย่างหนึ่ง เราเกิดมาเนี่ยเราศรัทธาพระพุทธเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราศรัทธาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย แม้แต่เทวดาเทพพรหมก็อยากบูชาพระพุทธเจ้า ในเมื่อมีเทวดาเทพพรหมอยากบูชาพระพุทธเจ้าเนี่ย การที่เราสร้างรูปลักษณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยเป็นการบูชาไง เพราะฉะนั้นน่ะ การบูชาเนี่ยย่อมไม่แปลกอะไร นอกจากไม่แปลกก็เหมือนกับคุณน่ะ คุณมีรูปพ่อรูปแม่ใช่ไหมคุณศรัทธารูปพ่อรูปแม่คุณใช่ป่ะ พอถึงวันตรุษจีนคุณเอาเครื่องเซ่นอะไรมาวาง ดวงวิญญาณใช่ไหม แล้วคุณจุดธูปบอกว่าพ่อแม่มากินด้วยนะ วันนี้วันพระแล้วนะ เมื่อวานออกเหรอหมานหมานเออโชคดีนะนะชาลีติออกเล่นหวยทุกวันเนอะนะเออหนูสร้างเพราะปรารถนาบารมีชาติหน้า จริง ๆ ผม ผมพูดเลยนะ ผมไม่ปรารถนาอะไรอีกแล้ว เพราะว่ามันมันเหนื่อยมันเหนื่อยกับการเกิด มันเหนื่อยกับการเกิด คุณรู้หรือเปล่าว่าการเกิดมันทุกข์ขนาดไหนนะถามเรื่องความรักได้ไหมครับ อ๋อจัดหมูเด้งมาเลยครับ หรือจัดหัวใจส้มมา เดี๋ยวจะดูให้นะ ถ้าจะถามเรื่องความรักก็ถามได้แต่ <coughs> นะ ว่ามาเจอช่องนี้ ใช่ ผมมาทำทำอยู่สองช่อง หลักๆ นะอ่ะนะนะจัดเข้ามาแล้วผมจะดูให้นะ ขอบคุณครับสำหรับ